วันนี้ครับจะมาติดตามความคืบหน้านะครับกรณีที่มีผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนนั้นนำทุเรียนเวียดนาม มาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทย 18 ตันนะฮะเพื่อเตรียมที่จะส่งไปยังประเทศจีน เหตุนั้นเกิดในพื้นที่จันทบุรีครับวันนี้จะมาเกาะติดความคืบหน้าในส่วนของการดำเนินคดี แล้วก็จะมาพูดถึงภูมิหลังกันหน่อย ว่าจริง ๆ แล้วในส่วนของการเอาทุเรียนเวียดนามมาสวมสิทธิ์ทุเรียนไทยนั้น เกิดขึ้นมานานหรือยังและแนวทางในการแก้ไข แต่ก่อนอื่นวันนี้ช่วงแรกจะนำเสนอข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนไทยครับท่านผู้ชมครับในตลาดจีน ซึ่งถือว่าเป็นตลาดหลัก ท่านผู้ชมครับผมไป เมืองจีนเนี่ยคนจีนที่นั่นก็ถามถึงแต่ทุเรียนนี่แหละเรียกว่าเดี๋ยวนี้เจอหน้าคนไทยเนี่ยนึกถึงทุเรียนเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราจะมาดูข้อมูลกันสักหน่อยฮะ เกี่ยวกับทุเรียนไทยในจีนครับท่านผู้ชมครับ หลายคนเนี่ยติดตามข่าวในช่วงนี้แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าทุเรียนเวียดนามเนี่ยถูกกว่าทุเรียนไทยทำไมจีนถึงไม่สั่งซื้อจากเวียดนามไปเลย นี่เป็นข้อมูลสำคัญครับว่าประเทศไทยนั้น เป็นประเทศเดียวนะครับที่สามารถส่งออกทุเรียนสดไปจีนได้ ประเทศอื่นจะส่งได้เป็นทุเรียนแช่แข็ง แต่ไทยครับสามารถส่งออกทุเรียนสดมีเปลือกนะฮะไปยังประเทศจีน เพราะว่าไทยจีนนั้นมีการลงนามว่าด้วยการนำเข้าส่งออกผักผลไม้ผ่านประเทศที่ 3 เพราะฉะนั้นตลาดทุเรียนในประเทศจีนนั้นถือว่าประเทศไทยนั้นเป็นเจ้าอยู่นะครับ มาดูข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ หลายคนนั้นพอพูดถึงทุเรียนแล้วก็นึกถึงการส่งออกก็นึกว่าไทยนั้นจะส่งออกไปประเทศจีนประเทศเดียวจริงๆแล้วนี่แหละฮะ ปี 2018 ฮะไทยนั้นส่งออกทุเรียนไป 48 ประเทศทั่วโลกครับ รวมแล้ว 490 ล้านกิโลกรัมแต่แน่นอนครับส่วนใหญ่ส่งไปจีนฮะกว่า 343 ล้านกิโลกรัมเลย แล้วมาดูอีกตัวเลขหนึ่งครับที่น่าสนใจฮะตรงนี้เป็นข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์นะฮะเขาเปรียบเปรยครับว่าคนจีน100 คน ทานทุเรียน 8 คนนะฮะ เชื่อไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยคนจีนมีประชากร 1,400 ล้านคนครับเพราะงั้นผมเทียบบัญญัติมาแล้วก็ประมาณ100เกือบ120 ล้านคนฮะ ที่ทานทุเรียน จากข้อมูลครับของนักวิชาการบอกว่า มูลค่าตลาดทุเรียนในจีนนั้นยังเติบโตกว่านี้ได้อีกถึง 5 เท่าเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นช่องทางนี่เป็นโอกาสของผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนของไทยครับท่านผู้ชมครับ มาดูมูลค่าการส่งออกทุเรียนไปจีนนะฮะของไทยนะครับดูข้อมูลดีๆนะครับปี 2018 215 ล้านเหรียญ ปี 2019 ครับ 436 ล้านเหรียญ ปี 2020 ครับ 837 ล้านเหรียญจะเห็นว่า ทุกๆปีครับ มูลค่าการส่งออกจะเพิ่มขึ้น 2 เท่า 2 เท่า จากกว่า 200 ล้านเป็น 400 ล้านเป็น 800 กว่าล้านเหรียญนี่แหละครับอย่างที่บอกครับว่ายังเติบโตได้อีกถึง 5 เท่าเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น แนวโน้มทิศทางตลาดของทุเรียนเนี่ยนะของไทยที่จะส่งไปจีนนั้นยังมีทิศทางที่สดใสครับ แต่ว่าในส่วนของการที่จะส่งออกทุเรียนไปจีนนะครับข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตรบอกว่าอย่างแรกต้องจดทะเบียนผู้ส่งออกก่อนกับกรมวิชาการเกษตร แล้วก็ในส่วนของกล่องบรรจุภัณฑ์ครับต้องบอกชื่อบริษัท ชนิดผลไม้ทุเรียนหมอนทองอะไรก็แล้วแต่นะฮะหมายเลขทะเบียนสวน GAP นะครับหมายเลขทะเบียนโรงบรรจุหีบห่อ GMP นะครับเพราะฉะนั้นนี่ฮะเขามีมาตรฐานอยู่ GAP ต่างๆนะครับแล้วก็มีใบรับรองสุขอนามัยพืชเพราะฉะนั้น การที่จะเอาทุเรียน จากประเทศอื่นมาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทยซึ่ง ไม่มีครับไม่มีหมายเลขทะเบียนสวนไม่มี GAP เป็นการสวมสิทธิ์ก็ผิดกฎหมายนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับการที่จะส่งออกทุเรียนไปจีนนั้น มีช่องทางนะครับ2ช่องทางช่องทางแรกคือส่งไปทางเรือครับไปออกที่ท่าเรือแหลมฉบังที่ชลบุรีจะไปเมืองกวางโจวหรือว่าเซี่ยงไฮ้นะครับก็ได้นะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือไปทางรถนี่แหละครับถนนหมายเลข9หรือเขาเรียกว่าสาย R9 สาย R9 นี้เป็นถนนระเบียงเศรษฐกิจ สายตะวันออกตะวันตก เพชรบูรณ์พิษณุโลกขอนแก่นกาฬสินธุ์แล้วไปออกมุกดาหาร ไปโผล่ลาวแล้วก็ไปออกเวียดนามนะครับและอีกเส้นคือเส้น R3A นี่เป็นเส้นเหนือใต้จากกรุงเทพไปเชียงราย80%ใช้เส้น R9 เพราะฉะนั้นทุเรียนไทยที่จะส่งไปจีนส่วนใหญ่ก็ต้องไปผ่านประเทศเวียดนามนะครับ นี่แหละฮะข้อมูลที่สำคัญครับที่อยากจะย้ำท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วทุเรียนสดจากเวียดนามจากกัมพูชานั้นมีการนำเข้าจากไทยได้ครับ และก็นำเข้ามาตลอดนั่นแหละเพราะเราเป็นประเทศในการเป็นประเทศหนึ่งนะในประเทศอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นฮะ การนำเข้าได้แต่เขาบอกว่าต้องผ่านพิธีศุลกากรอย่างถูกต้องจะต้องมีการตรวจสอบอะไรต่างๆโดยเฉพาะต้องผ่านด่านถาวรฮะที่จันทร์นี่ก็จะมีที่บ้านแหลมและบ้านผักกาดนะครับและเข้ามาอย่างถูกต้องจะเข้ามาแปรรูปจะเข้ามาขายผลสดก็ได้นะครับช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงที่ทุเรียนเวียดนามจะออกเยอะนะครับแต่จะมาสวมสิทธิ์ GAP มาแปลงสัญชาติจากเวียดนามจากกัมพูชาแล้วมาแปลงสัญชาติเป็นทุเรียนไทยเพื่อส่งออกไปจีนนั้นไม่ได้ครับผิดกฎหมายนะฮะ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นข้อมูลพื้นฐานที่อยากจะปูให้กับท่านผู้ชมก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าครับมาติดตามความคืบหน้าครับกรณีที่มีการนำทุเรียนเวียดนามนั้น มาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทยว่าถึงตอนนี้แล้วดำเนินการดำเนินคดีไปถึงขั้นตอนไหนเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ